พื้นที่ทะเลบัวแดงเนาะของตำบลเชียงแหวนเราเนี่ยคือมีต้นทุนที่สูงมาก ทั้งต้นทุนเรื่องวัตถุดิบต้นทุนทั้งบุคลากร ต้นทุนทั้งประชากร ต้นทุนชุมชน ต้นทุนทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมมีหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนาะก็ประมาณว่าที่นี่เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงเนาะก็จะมีบัวมีดอกบัวที่หนาแน่นมากนะคะก็ประมาณ 25,000 ไร่ 5,500 กว่าไร่นะคะแล้วก็จะมีต้นทุนทางพืชน้ำนะคะแล้วก็นกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวัชพืชที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นต้นทุนที่เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งหากินของชุมชนที่นี่นะคะ ทั้งกุ้งหอยปูปลานะคะแล้วก็พืชผักที่อยู่ในทะเลบัวแดงตรงนี้ค่ะเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนของเชียงแหวนเนี่ยได้มีต้นทุนที่สูงมากในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วต่อมาก็คือเป็นต้นทุนการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเราก็มีของทะเลบัวแดงก็จะมีบัวแดงอยู่ แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีที่ 12 คลอง 14 แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นวัฒนธรรมทางวัดเป็นวัดที่มีเป็นวัดที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้าน โบราณตำนานผาแดงนางไอ่ซึ่งของเราอะค่ะก็จะมีเกาะกลางน้ำก็คือดอนหลวงดอนหลวงนี่ก็คือเมืองโบราณที่เป็นบ้านของพ่อปู่พญาขอม และเป็นบ้านของนางไอ่ซึ่งมีหลักฐานประจักษ์อยู่แล้วตรงนี้นะทำให้เรานะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านสืบสานวัฒนธรรมเป็นหมู่บ้านแห่งตำนานผาแดงนางไอ่และส่วนต้นทุนอีกตัวหนึ่งก็คือต้นทุนของชุมชน ต้นทุนของชุมชนก็คือประชากรที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่มีการทำไร่ทำนานะคะอู่ข้าวอู่น้ำของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อยอดต่ออาชีพของเราหลังจากทำนาก็จะมีอาชีพเสริมการขึ้นตาลบ้าง การทำน้ำตาลบ้าง การทำอาชีพต่างๆ บ้างเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีค่ะประมาณนี้ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะซึ่งของเรานะคะก็ต้นทุนของเราซึ่งมันมีอยู่แล้ว ในต้นทุนเราก็คือเรื่องของทะเลบัวแดงเรื่องธรรมชาติ เรื่องวัตถุดิบที่มีอยู่ในหนองหานแล้วก็เอาวัตถุดิบที่อยู่มีในท้องถิ่นนะคะมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ ตรงนี้ค่ะคือชุมชนแล้วก็ของเชียงแหวนนะคะหมู่บ้านเชียงแหวนเขามีภูมิปัญญา แล้วก็มีวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว แล้วก็มีต้นทุนที่สูงนะคะก็อยากให้นำสิ่งที่มีและสิ่งที่ใช่สิ่งที่เขาต่อยอดได้ในพื้นที่นำมาบูรณาการนำมาปรับปรุงนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดให้เขาได้มีรายได้เกิดขึ้นในชุมชนนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วเรื่องการที่จะมาทำให้สิ่งที่เรามีอยู่อย่างเช่นบัวแดง ดอกบัวสายบัว แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในน้ำคือเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาเอามาแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพืชเป็นกกเงี้ยค่ะที่มันมีอยู่ในน้ำพวกผักตบชวาพวกวัชพืชต่างๆ ยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นไมยราบยักษ์เนี่ยสามารถทำชาได้ แล้วก็พวกต้นไม้ของเขาต้นเขาสามารถทำถ่านหรือว่าเป็นยาปรุงยาได้เลย ตรงนี้อยากให้ทางยุวชนอาสาเนี่ยก็ของราชภัฏเนี่ยค่ะดูแลตรงนี้คืออยากให้นำตัวนี้มาเพื่อต่อยอดให้กับชุมชนให้เกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะความรู้สึกที่ได้ลงพื้นที่นะคะ หนูได้ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกที่ไปถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อจะประกวดโครงการนี้นะคะ คือเราไปลงพื้นที่อะค่ะ แม่ๆที่อยู่ในชุมชนคือน่ารักกับเรามาก ดูแลเราดีมาก สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ 1. แม่ๆโอเพนในการสร้างเพจเพื่อจะโปรโมทสินค้าในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์หรือผ้าที่ย้อมจากดอกบัวแดง เมนูอาหารต่างๆ ที่ทำมาจากไหลบัวที่เป็นวัตถุดิบของดอกบัวแดงต่างๆ เพื่อจะแบบว่าพัฒนาชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชน รู้สึกดีมากๆค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ แม่ๆน่ารักกับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เราปิดโครงการเลยค่ะ
พวกเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาและวางแผนเส้นทางการท่องเที่ยว เนื่องจากทะเลบัวแดงเที่ยวได้เฉพาะบางช่วงเวลา และในพื้นที่ยังไม่มีรูทเส้นทางการท่องเที่ยวค่ะ
พวกเรานะคะจึงช่วยกันออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวให้เชื่อมโยงระหว่างทะเลบัวแดงและชุมชนบ้านเชียงแหวอีกทั้งยังมีกิจกรรมนอกเหนือจากการนั่งเรือชมทะเลบัวแดงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีค่ะ
สาขาการโรงแรมได้มีส่วนร่วมในโครงการจักรวาลบัวแดง คือได้เรียนรู้การทำอาหารจากบัวแดง และเรียนรู้การพูดถึงการอบรมการตกแต่งอาหารจากอาจารย์สุทธิพงศ์สุริยะ และไอติมเชอร์เบตจากดอกบัวแดงค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจักรวาลบัวแดงค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำโครงการจักรวาลบัวแดง ได้ทำอาหารให้นักท่องเที่ยว ได้ไปพัฒนาของชุมชนที่ทำมาจากดอกบัว หรือไหลบัวของดอกบัวแดง แล้วก็ได้มาแบบพัฒนาทะเลบัวแดงให้มีแบบผู้คนมามากขึ้นครับผม
ค่ะในฐานะเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์นะคะ ก็การมีส่วนร่วมในการคิดคอนเทนต์ต่างๆ โปรโมทเผยแพร่ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะ มีการโปรโมทไปที่ Facebook Instagram TikTok ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำโครงการจักรวาลบัวแดงค่ะ
หลังจากที่ผ่านมาเราก็ทำอยู่แล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าโครงการยุวชนอาสาของราชภัฏนะคะก็ถือว่าดีมากนะคะทำให้ชุมชนได้เรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำที่ดอกบัวที่เรามีอยู่มาอัพให้มันเป็นสินค้ามาผลิตเพื่อให้เป็นสินค้าออกมาใหม่ และสามารถผลิตออกมาได้สินค้าใหม่ทำให้ชุมชนนะคะได้มีความรู้ตรงนี้นะคะได้มีความรู้ในการที่จะทำการที่จะเอานำวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในต้นทุนที่เราสูงอยู่แล้วนะเริ่มเป็นดอกบัววัตถุดิบต่างๆที่มาทำนะคะอย่างเช่นมาทำตัวไอศครีมบัวแดงแล้วก็มาทำน้ำบัวแดงนะคะจากน้ำมะนาวหรือน้ำที่มาใส่ผสมผสานกันนะทำให้เรานะได้รู้ว่าสามารถนำมาทำเครื่องดื่มได้และสามารถมาตอบโจทย์ที่จะทำอาหารต่างๆได้อย่างเงี้ยก็คือสามารถพัฒนาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่า โครงการนี้มีประโยชน์มากสำหรับชุมชนนะคะหนึ่งก็คือแม่ๆเขาได้พบปะกันได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่รู้นะคะสิ่งที่มีอยู่และภูมิปัญญาที่มีอยู่ได้เติมเต็มสิ่งที่มีอยู่แล้วก็นำสิ่งที่มีอยู่มาใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะตรงนี้ค่ะพอเราได้เรื่องของยุวชนอาสาเข้ามาเนี่ยค่ะก็ทำให้พวกเรานะคะกลุ่มและชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะชุมชนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะตรงนี้นะคะก็อยากให้ต่อยอดไปยาวๆแล้วก็ต่อยอดไปให้สุดนะคะตรงนี้เพราะว่าความรู้สึกที่มีก็คือทำให้เรารู้สึกว่าดีอะค่ะแล้วก็อยากให้ต่อยอดสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะอยากให้เอาวิชาการมาแนะนำหรือว่าวิทยากรมาแนะนำในส่วนที่เราไม่รู้แล้วมาเติมเต็มอยากให้ผลิตสินค้าให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ได้แพคเกจจิ้งที่สวยเพื่อตอบโจทย์ตลาดขอให้ได้ตัวหนึ่งก็คือได้อย.ได้มาตรฐานเพื่อให้เราได้ขายได้และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทางยุวชนอาสานะมาช่วยเรื่องของประชาสัมพันธ์นะคะเพราะตัวนี้การตลาดนะมันมากขึ้นชุมชนเราถ้าจะมาขายแค่แบบขายหน้าร้านนะมันก็ขายยากอยู่แล้วขายออนไลน์อยากให้มาช่วยเรื่องของการทำออนไลน์เรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะตรงนี้ค่ะสำคัญนะคะเพราะสินค้าถ้าผลิตขึ้นมาแล้วเราไม่มีตลาดและไม่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ไม่มีอย.หรือไม่มีอะไรมาตรฐานเนี่ยมันจะขายยากนะคะสำคัญก็คือมันจะได้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะคะตรงนี้นะก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นนะทำให้ชุมชนเราเนี่ย upskill ตัวเอง up ชุมชน up สินค้า up ทุกสิ่งอย่างมันก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะเพื่อทุกคนได้สบายใจแล้วก็ทานอย่างมีความสุขนะคะตรงนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ